สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ OverTopup จัดโปรโมชั่นสำหรับเกม Ninokuni Cross World ครับ ในราคาแพ็กราคาโปรครับ จะเป็นช่องสีแดงครับผม และก็จำนวนไดอาที่เราจะได้ครับ ดีกว่าที่เราจะไปเติมเอง ถูกปลอดภัยสะดวกครับ ติดต่อที่ Line หรือว่า Facebook ครับ มีลิงก์ที่ใต้คลิปกดกันเข้าไปได้เลยครับผมโหลโหลกับสวัสดีทุกคนครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการจัดเซตอาวุธนั่นเองครับ โดยที่เราจะไม่ ย่อย สาม ดาวแล้วก็ สอง ดาวทิ้งครับผม เพราะอะไรครับมันมีเหตุผลอยู่ว่าครับ ของพวกนี้ครับที่เป็น สอง ดาวนะครับสำหรับอาวุธธาตุแล้วก็ของที่เป็น สาม ดาวของอาวุธธาตุต่างๆครับมันเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะ อย่าไปย่อยทิ้งครับผมสำหรับสายฟรีนี่อุ้มถ้าย่อยทิ้งเสียดายมากๆครับ และมันจะเสียโอกาสในการที่เราต้องไป craft นะครับผม เพราะอะไรครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ เริ่มแรกนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมขอจัดเซตให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันครับ สมมุติว่าผมจะ test กับมอนธาตุไฟนั่นเองครับ เวลาเราไปตีธาตุชนะนะครับ damage ที่เราทำได้เนี่ยมันจะสูงอ่ะผมจะขอปลดนะครับ การติดตั้งออกก่อนละกันนะครับผมอ่ะถ้าแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นธาตุไฟนะ อ่ะผมจะโจมตีธาตุไฟกับไม้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหามอนธาตุไม้ก่อนแป๊บหนึ่ง ไปหามอนธาตุไม้กันเถอะทุกคนไปอ่ะมาแล้วมอนธาตุไม้ครับ นี่นะ ผมจะลองใส่นะครับ ดาบธาตุไฟหนึ่งดาบนะครับหนึ่งอันเลยนะ เพราะว่าสามสล็อตนะครับ ซึ่งเหตุผลนี้ก็คือว่าสามสล็อตนี้มันให้ damage ร่วมกันนั่นเองครับ ผมจะลอง test damage โดยใช้อาวุธไฟโดยใช้สล็อตเดียวครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะตั้งเป็น semi ครับผมเพื่อไม่ให้ทำ skill นะครับผมจะเห็น damage กันชัดเนาะ โอเค เราจะดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ damage เราจะเอาจุดที่ต่ำสุดแล้วกันครับ เพราะว่าถ้าแต่ละท่า damage มันจะไม่เท่ากันนะครับ เราจะเห็น damage ตอนนี้ที่มันทำอยู่ก็คือ สามพันสี่ร้อย นะครับ อ่ะ สามพันสองร้อย ก็มีเนาะ buff อะไรผมไม่ได้ใช้นะครับ อ่ะ พวก buff อะไรต่างๆไม่ได้ใช้นะ อ่ะ เราจะตีแบบนี้นะครับ ที่เราเห็นได้ชัดครับผม โดยเราใช้ท่า เอา damage ที่ตอนที่ต่ำสุดนะครับ ตอนนี้ สามพันสามร้อย อ่ะ มี สามพันเจ็ดร้อย ด้วยนะครับ มันจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะ อ่ะ เราจะเห็นแบบนี้นะครับ ผมจะพยายามทำให้มันชัดเจนที่สุดแล้วทีนี้นะครับผมจะลองใส่ธาตุอื่นเข้าไปก่อนนะ เพื่อที่จะได้ test damage ครับ สมมุติว่าผมได้ใส่ธาตุน้ำเข้าไป แล้วก็ใส่ในส่วนของธาตุลมเข้าไปครับ ตึงอ่า แล้วเราจะเห็น damage ที่มันเพิ่มมากขึ้นนะใช่ไหมอ่านะครับผม อ่ะมันจะมี ห้าพัน ขึ้นมาแล้วนะครับเราจะเห็นเลข ห้าพัน สี่พัน กว่าอย่างนี้นะขึ้นมาแล้วครับผมอ่ะเพราะว่าอะไรครับผมในสามช่องสล็อตนี้มันจะแชร์ในส่วนของเราสังเกตตรงนี้นะครับค่า off นะ พลังโจมตีนะครับและก็พลังโจมตีธาตุนั่นเองครับยิ่งเราไปปลุกพลังนี่พลังโจมตีธาตุของเราครับก็จะเพิ่มตรงนี้ครับมันคือผลการปลุกพลังนั่นเองครับนี่จะเพิ่มความแม่นยำเข้ามาอีกสามเปอร์ยิ่งเราทำอาวุธรองของเราเนี่ยหมายความว่าเรายิ่งจะแรงมากขึ้นและเรามาสังเกตอาวุธธาตุลมครับเห็นไหมมันจะมีพลังโจมตีนะครับและก็พลังโจมตีธาตุแต่มันจะเป็นธาตุน้ำเวลาเราไปตีธาตุที่เราใช้อาวุธหลักเนี่ยมันจะไม่ได้ผลนะครับงั้นแสดงว่าครับเราเอาออกเลยนะครับเราเอาอาวุธลองออกครับผมแต่การที่เราจะเอาอาวุธรองออกได้ครับเพื่อที่จะให้ได้ธาตุที่เป็นธาตุหลักที่เราจะไปตีมอนนะครับก็คือธาตุไฟเราต้องใส่ธาตุไฟให้หมดทุกอันครับอ่าเราก็ปลดออกครับผม และเราก็ไปเอาดาบธาตุ ไฟนะครับที่เรามีอยู่สี่ดาวอ่าสองดาวครับผมอ่ะสามดาวมันจะใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับเพราะว่าเราใส่สามดาวอยู่แล้วอ่ะสมมุติว่าผมจะติดตั้งนะนี่มันจะเลือกอันใดอันหนึ่งนะครับเพราะสามดาวมันใช้ได้แค่อันเดียวคือสามดาวมันเอาไว้แค่ awake หรือปลุกพลังนั่นเองครับเราจะใส่สามดาวสอง อ่าสองดาวนะครับธาตุไฟสองดาวอย่างนี้ครับผม ถ้าเราใส่แบบนี้เข้าไปครับเราจะได้ damage ธาตุไฟตรงนี้ครับเพิ่มเข้ามาให้ดาบหลักของเรานั่นเองครับนี่นะเออแล้วก็ถ้าเราทำดาบรองของเราครับที่เป็นธาตุไฟอยู่แล้วเนี่ยยิ่งปลุกพลังขึ้นมากเท่าไหร่ครับหรือ up level ให้กับมันนี่แล้วก็ตีบวกด้วยก็ได้นะถ้ามีของนะครับแต่มันจะเปลืองหน่อยนิดนึงเราจะได้ยิ่งเพิ่ม damage ธาตุไฟตัวนี้ครับไปช่วยเสริมให้กับ damage damage ธาตุไฟดาบหลักของเรานั่นเองนะนี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดครับและเราก็ไม่ควรที่จะย่อยอาวุธแต่ละธาตุครับผมตั้งแต่ สองดาวขึ้นมาหาสามดาวเนาะเออเราก็ไม่ควรนะครับแต่ว่าคือถ้าจะให้ผม test แค่ดาบไฟอย่างนี้ครับ มันจะเห็น damage ไม่ชัดเท่าไหร่เพราะอะไรครับผมเพราะดาบไฟของผมนะครับ มันยังไม่ได้ up อะไรเลยนะครับอ่า damage ตรงนี้ครับพลังโจมตีตรงนี้มันเลยไม่ค่อยแรงแต่ถ้าผมจะ test ให้เพื่อนๆดูก็คือถ้าผมถอดออกนะครับ อ่าถอดดาบไฟออกให้เหลือแค่ดาบเดียวนะครับผมนี่นะและเราก็สังเกต damage ครับที่ผมทำกับมอนนะมันก็จะมี สามพันสองร้อย สามพันหกร้อย อะไรแบบนี้นะครับถ้าเอาท่าที่ damage ต่ำที่สุดนะมันถึงจะสังเกตได้นะครับเห็นไหมมันก็จะมี สองพันห้าร้อย ด้วยอะไรแบบนี้ครับแล้วทีนี้ผมจะลองใส่ดาบไฟเข้าไปเพิ่มครับนี่เพื่อเพิ่ม damage ธาตุไฟเข้าไปครับสองดาวก็ใส่เข้าไปนะ สองดาวก็ใส่เข้าไปครับนี่เห็นไหม damage ธาตุไฟเราก็จะเพิ่มขึ้นครับนี่เห็นไหม damage ก็จะมี สี่พันแปดร้อย สี่พันเก้าร้อย เห็นไหม ความแรงของไฟมันก็จะต่างกันครับอันนี้ก็คือคลิปนี้นะครับหรือ content นี้ฝากไว้กับเพื่อนๆครับที่กำลังย่อยอาวุธสองดาวที่เป็นอ่าสองดาวธาตุต่างๆนะครับอย่าย่อยนะครับเก็บไว้ใช้งานก่อนนะแล้วก็เก็บไว้ทำการปลุกพลังให้มันได้ damage ธาตุตัวเองนั้นให้เยอะมากขึ้นครับอันนี้เป็นเหตุผลที่ว่าอย่าย่อยครับผม <laughs> ถ้าย่อยเดี๋ยวเราจะไม่มีของครับเดี๋ยว damage ธาตุของเรามันจะไม่แรงก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับใครชอบหรือไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับเดี๋ยวมีข้อมูลอะไรดีๆมาให้กับเพื่อนๆเดี๋ยวจะนำมาฝากให้กับเพื่อนทุกคนครับโอเคคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ